สวัสดีค่ะ
น้อง
ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ
อันนี้เด็กที่ไหนอะ
วันนี้ยายวันก็
เด็กที่แบบ
นำ
เด็กกำลังจะโต
วิดีโอของบ้านครูนัสสตอรี่นะคะ
อ๋อเหรอ ไม่น่าโตเลยเนาะ
มาให้แม่แม่เอฟ
ไม่น่าโตเลยอ่ะ
ซีของน้องต้าว
ทำไมอ่ะ
ดูสิ
หยองยุคนเดชนะคะ
น้องน่ารักมากเลยน้องอยู่ที่ไหนอยากพาไปตามหาหน่อย
เฮ็ดอิหยังกันเนาะเนาะพี่แม็กกับน้องเต้า
ทำไม
อยากเห็นน้องไงอยากรู้จักน้อง
เนาะโอ้ยเนาะ
นี่ไง
เอาลูกเก่าว่าซ่านผู้ใดผู้ใดเพิ่นว่าเพิ่นเว้ากับน้องต้าวหยองเนาะน่ารักจังก็บอก
ไม่ ในในคลิปน่ารักกว่าดูสิเบบีมากเลย น้องคนในคลิปคนละคนเลย
ต้าวหยองก็ว่า
ไม่เหมือนกันคนนี้น่ารักกว่า
ตัวผมล่ะครับว่าพี่แม็กว่าบ่แม
วันนั้นจะเล่าอะไรให้ฟังวันนั้น่อ่ะ
นบ่แม่นก็เลยหยุมกันละทีนี่เนาะ
พี่แม็กนอน
ก็มีเรื่องมาหยุมกันละเรื่องมาฟ้องบ้านครูนัทละทีนี้เนาะงานเข้าเด้พี่แม็กเนาะ
เน็ตใช่ไหม แล้วก็เล่นโทรศัพท์นี้แหละ ของ TikTok ใครไม่รู้
เราไปฟังกันนะคะ ว่าเขาหยุมอีหยังกันเนาะระหว่างพี่แม็กกับน้องต้าวหยองนะคะ
ฉันกับเบิ้งติ๊กตอกปกติคนเผาผู้ใดเราต้องส่องทำไม
ไม่เธอดูปกติอ่ะ
เอาแล้วล่ะพี่แม็กจะ
ฉันดูแต่
ดูเฉยๆแต่
แก้ตัวยังไงนะคะในเมื่อน้องต้าวหยอง
ฉันดูต้าหยองช่องจริงไลฟ์สดค่ะ
ขนาดเฟซอ่ะยัง
บอก จะฟ้อง
เด็กคนนี้น่ารักจังใครไม่รู้ไม่รู้
บ้านครูนัทสตอรี่นะคะ ไปชมคลิปเต็มได้ที่บ้านครูนัทสตอ
ถ้ามีโทรศัพท์ก็อัดคลิปแล้วแบบ
ไม่ตอบโต้เพราะว่าไม่ใช่ความจริง
รี่นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ยาย wandee ชาแนลนะคะกดแชร์กดไลค์กด
เป็นคนสร้างเป็นเด็กสร้างเรื่องแต่เมื่อไหร่ ออกมาเดี๋ยวนี้
ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าล
เรื่องมึงเจอข่มืขู่มึงไปแจ้งความเลยลูก
มสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะยายวันก็จะเอา
กูเจอจิตข่มขู่เราไปแจ้งความเลยไม่พาไปแจ้งความ
คลิป
จริงๆเดี๋ยว
สนุกสนานนะคะน่ารักน่ารัก
วันหลังมีหลักฐานเลยออก
อ่ะโอเคได้เลยมีบ่มีดอกไม่มีหลักฐาน
ของน้องต้าวหยองที่หยุมกับพี่ๆนะคะ
มีแต่นอนกับนอนค่ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เอาเพื่อนจริงๆเหรอ
สวัสดีค่ะ
เอาขึ้นใคร
ยิงไม่เธอ
คือเดี๋ยวคุณน่าโดนเล่นงานแล้วเดี๋ยว ทำไมทำไมหนูร้ายขนาดนี้วันนี้ค่ะซื้อเลยนะคะตัวนี้ทุ่มเลยค่ะทุ่มเลย
ยังไม่ทุ่มเลยเดี๋ยวมันไม่ออก
เอาออกมาเดิมมาเลยออกแล้วนี่พุงเนี่ยออกแล้วเนี่ย
แก้มแก้มบอก
แก้มก็ออกแล้วนี่พุงออกเลยอะไรจะมาไหว้ทำไม
ส่วนทั้งแก้มส่วนทั้งขา
อุ้ย
แรงมาก ขึ้นรถฉันเดี๋ยวนี้ค่ะ
ไม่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 
อย่ามายากออกมานี่ฉันจะไปแล้วจะเดินทางเขารอนานแล้วเร็วๆไม่ได้เรื่องเลยนี่ปิดมา
ไม่
เออ
ไป
ทำไมอ้วนจังเลยดูสิพุงก็ออก
นี่ดูตัวเอง
ดูอยู่รู้อยู่ว่าเป็นอันนั้นก็เป็นเห็นไหม
ไม่เป็น
หันตูดมาสิ นั่นแหละ ไม่ต้องไปขมิบตูดเลย ขอตังค์มา
อะไร
ขอตังค่าน้ำมันหน่อย
ขอตังอะไร
ค่าน้ำมัน
ถ้าเอาให้นี่ก็คือเป็นค่าเบิกนะ
โอ้ยแรงมาก เบิกพนาพี่น้องจะมาเบิกอะไรเร็วไม่เบิกยังไม่เบิก น้ำใจอันนี้ขอเป็นน้ำใจ
เอ๊ะครับเติมน้ำมันคันนี้หน่อยครับ
แต่ว่าจะเต็มถังอยู่ว่าตอนนี้รถแค่สองขีดนึง
เอ้ย
ขอไว้พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้กลับบ้านขอนแก่นไง
กับ
ไปนอนบ้านพักไงพรุ่งนี้
ผู้พูดเหรอกาฬสินธุ์กับขอนแก่นนั้นมันไม่ไกลกันเลยนะ
โบกันนั่นแหละก็ต้องไปแวะนอนบ้านพักแหม่ น้ำมันแหลนสมือสิ
เต็มทางอ่ะได้ไปกลับครับ
โอ้ย ลูกไปเอเอ็มทุกคน
อัดคลิปมาแล้วเด็ก
เออ อัดกระซางแล้วบ่เบิ้งดอกแล้วบ่เบิ้งช่องคุณอ่ะเราเบิ้งแต่บ้านพิธีก่อน
อ้าว อุ้ยแรงมาก
วันนี้เปิดให้พ่อดูตลอดพ่อนี่
โอ้ยไม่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 พ่อไม่ดูบ้านคุณนัทพ่อไม่รู้จักหรอกบ้านคุณนัทอ่ะ
เออ
บอกพี่น้องพาไปกด follow ช่องพิธีกรมาดูช่องคุณนัทอะ
ไว้แรงมากไว้แรงมาก เป็นคนลบช่องฉันเบิ้งบ้านคุณนัท
แล้วมากด follow
ทำไมเป็นคนไร้กาจขนาดนี้ ฮะ ขึ้นรถค่ะลูกขึ้นรถได้แล้วค่ะ
มัน
เขาฝากไปแต่ว่าพ่อใหญ่สิมาเสิร์ฟครับ ไปไปหาอะไรกินไปจะได้อ้วนๆ
พ่อพี่แม็กเบิกตังค์ครับ
โอ้ยไม่ได้บอกอย่างเลย
พี่แม็กบอกว่านานได้
ไม่ได้พูดอะไรเลย
พูด
พูดตอนไหน
เมื่อกี้ก็เบิกมาเบิกค่าน้ำมันกับผมมัน
หนูก็เป็นคนแบบนี้อ๋อหนูก็สั่งหนูก็เป็นเด็กต่างเรื่องอย่างสิ
ก็เลยบอกว่า เอาให้นี่เป็นค่าเบิกนะบอกอย่างนี้แหละ
อ๋อ มันทำไมเป็นเด็กสร้างเรื่องแบบนี้
ไม่ได้สร้างเรื่องจริง
หนูว่าไม่เลี้ยงแกะแล้วล่ะหนูเลี้ยงสร้างนะ ตัวบักไงเลย เด็กเลี้ยงช้างหรือเปล่าเนี่ย ไปแล้วดีกว่าแบบอ้วนมากเลยดูยิ่งดูยิ่งอ้วนมาก
ก็ว่าคนดีจะตาย
เอาที่หนึ่งซ่าจากที่หาก็ได้ดอก เขาเถียงแล้วล่ะ เมื่อไหร่จะขับรถเป็นคะ ฮะ
เนี่ยปีโค้งนี่แหละ
โอ
อันนี้ถามน้องห้รือถามฉัน
ย ทั้งสอง
เฮ้ยขับเป็นแล้วนะ ขับจากตรงนู้นมาตรงนี้ได้นะ
โอ้ แค่นี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายคุณนัทครับ
อ๋อบ๊ายบายครับ
โอ้ยโอ้ยแรงมากบ๊ายบายคุณนัทครับทำไมเขาเป็นคนแบบนี้อ่ะ
ไม่จบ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 
ลูกไม่ได้บอกว่าหนูน่ารักกับสื่อ
พูดพื้นอะไรเมื่อกี้พูดพื้นอะไร
ไม่ได้พูดพื้นไม่ได้นินทา background อะไรเลยฉันสนองอะไรกับฉันไม่ได้โง่แบบนั้น
คุณนัทส่งให้ตอน
ปีดเร็วๆจะไปแล้วจะเดินทางแล้ว เอา
รู้นะ
เอ อเห็นไหมล่ะ
เออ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 
เอาทำไมเป็นคนร้ายกาจแบบนี้อ่ะ ช่วยด้วยค่ะมีเด็กดื้อมากเลยค่ะ โอ้ย
มาแล้ว
อืม ไปแล้วค่ะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ